ครับเนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้ธรรมชาติเสียสมดุลจะเห็นได้จากภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในช่วงที่ผ่านมาในวันนี้ชาวลำปางเริ่มที่จะตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการที่จะปกป้องผืนป่าและฟื้นคืนป่าต้นน้ำภายในชุมชนเพื่อประโยชน์ของลูกหลานในภายภาคหน้าครับ
ทุกเช้าค่ำจะดูแลไฟ
มิให้มอดไหม้แนวป่า
มิให้มอดไหม้แนวป่า
ตามวาจาสัตย์ปฏิญาณนี้
ตามวาจาสัตย์ปฏิญาณนี้
หากชายหญิงผู้ใด
หากชายหญิงผู้ใด
แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานหากแต่พิธีกรรมบวชป่าก็ยังมีความหมายต่อจิตใจของคนในชุมชน เพื่อให้รู้สึกรักและหวงแหนผืนป่าและร่วมกันปกป้องรักษาไม่ให้ถูกตัดทำลาย ด้วยตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นชาวบ้านท่าสีตำบลบ้านดงและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะ ได้ร่วมกันดำเนินโครงการสร้างฝายชุมชนแบบบูรณาการรักป่ารักสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อหาทางอนุรักษ์ป่าไม้รอบโรงไฟฟ้าป่าต้นน้ำห้วยบงให้คืนความสมบูรณ์กลับมายังประโยชน์ต่อคนในชุมชนอีกครั้ง ฝายชะลอน้ำไม่น้อยกว่า 500 แห่งที่สร้างขึ้นในพื้นที่ป่ารอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบล เกิดขึ้นด้วยแรงกายและแรงใจที่มุ่งมั่นของชาวบ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในชุมชน ด้วยหวังว่าฝายกั้นน้ำจะช่วยชะลอการไหลของน้ำหลากในฤดูฝน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าในหน้าแล้งอีกทั้งยังสามารถเป็นแนวกันไฟตามธรรมชาติได้อีกทางหนึ่ง เช่นเดียวกับลำน้ำแม่สุยบ้านห้างพัฒนาตำบลบ้านค่าอำเภอเมืองลำปางที่เคยแห้งแล้งขาดแคลนน้ำ แต่เมื่อชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่น ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำขึ้นในผืนป่าไม่น้อยกว่า 200 แห่ง ทำให้พื้นที่ป่าบริเวณโดยรอบยังคงความอุดมสมบูรณ์มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ส่งผลให้บ้านห้างพัฒนาเป็นชุมชนต้นแบบพื้นที่สีเขียวของจังหวัดลำปาง ในปีพุทธศักราช 2556 จังหวัดลำปางได้ตั้งเป้าหมายให้ชาวลำปางทุกภาคส่วน ร่วมกันปลูกต้นไม้ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ไม่น้อยกว่า 10 ล้านกล้า และจะเพิ่มขึ้นทุกปีจนครบตามเป้าหมายในปี 2559 นอกจากต้นกล้าที่นำมาปลูกแล้วยังกระจายเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ป่าทั่วทั้งจังหวัดลำปาง ครับจะเห็นได้ว่าทั้งการสร้างฝายชะลอน้ำการปลูกป่าที่ชาวลำปางได้ร่วมกันทำเป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะปกป้องผืนป่าและฟื้นคืนสภาพป่าเสื่อมโทรมเพื่อยังประโยชน์ให้กับลูกหลานของพวกเขาในอนาคตครับ อธิชัยต้นกัญญาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางรายงาน